รายการต่อไปก็พบกับเกษตรติดจอ
ทุกคนโปรดฟังทางนี้พวกเรามีของดีมานำเสนอ สารสกัดธรรมชาติค้นเจอไม่ต้องรอเกอรีบตัดสินใจ พลัดร้อยคือชื่อในฝันสาร
ผมใส่พันร้อยกับข้าวโพดครับ
ใช้พันร้อยกับบัวครับ
ผมใส่พันร้อยกับถั่วงามไหมครับสวยไหมครับยาวไหมครับ
ผมใส่พัดร้อยครับเห็ดออกดอกดีจริงๆครับ
ใส่พัดร้อยกับมัน
ใช้พัดร้อยกับต้นหอมจีน
ผมเอาพัดร้อยมาฉีดกับแก้วมังกร
ผมใช้พัดร้อยกับอ้อย
ผมใช้พัดร้อยกับมะระครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเกษตรติดจอครับพบกับผมเช่นเดิมพัศกรเสงล้ำนะครับรับหน้าที่ดำเนินรายการอยู่เป็นเพื่อนกับคุณผู้ชมแบบนี้ทุกทุกวันนะครับกับรายการของเรามีเนื้อหาสาระมากมายเลยทีเดียวที่จะมอบให้กับคุณผู้ชมด้วยสาระและความบันเทิงแฝงด้วยความรู้นะครับแล้วก็เรียกว่าพี่น้องเกษตรกรที่ได้ใช้สารสกัดธรรมชาติอินทรีย์พลัสร้อยทำไมผมถึงต้องบอกกับคุณผู้ชมแบบนี้นะฮะเพราะว่าพี่น้องเกษตรกรที่ได้ใช้สารสกัดธรรมชาติอินทรีย์พลัสร้อยถือว่าเป็นการแชร์ประสบการณ์นะครับเป็นวิทยากรท่านหนึ่งนะคุณผู้ชมอาจจะไม่เคยเห็นมาก่อนว่าบ้านนี้นะฮะอำเภอนี้จังหวัดนี้ใช้กับพืชชนิดนี้เป็นอย่างไรบ้างนี่แหละที่ผมบอกคำว่าวิทยากรนะฮะเพิ่มเติมเข้ามานั่นก็คือบุคคลที่ได้นำสารสกัดธรรมชาติอินทรีย์พลัสร้อยไปใช้แล้วใช้แล้วเป็นยังไงกันบ้างนะฮะซึ่งเขาจะบอกด้วยตัวเขาเองว่าใช้แล้วเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์ในใจนะฮะแล้วก็ใช้แล้ววิธีใช้ใช้อย่างไรผมเองแทบไม่ต้องอธิบายถ้าผมเองก็เหมือนกับนักวิชาการคุณผู้ชมนะก็อยากจะบอกถึงกระบวนการในการผลิตนะฮะกระบวนการหน้าที่ของพัดร้อยนะฮะไปช่วยยังไงกันบ้างเมื่อผมพูดตรงนี้เสร็จแล้วนะครับเพราะว่าถ้าผมพูดทุกวันก็อาจจะเบื่อกันไปนะผมเองก็ลงพื้นที่ไปสอบถามกันนะฮะไปดูกันว่าพัดร้อยใช้แล้วเป็นยังไงกันบ้างคุณผู้ชมเองนะฮะก็เป็นผู้ตัดสินใจนะฮะว่าจะใช้สารสกัดธรรมชาติอินทรีย์พัดร้อยหรือไม่นะฮะก็อยู่ที่คุณผู้ชมเองกันแล้วกันนะฮะวันนี้เช่นเดิมคุณผู้ชมผมจะบอกคำว่าวิทยากรเพิ่มอีกหนึ่งท่านสำหรับเคสนี้คุณมนตรีนะฮะอยู่ที่ตำบลบึงพระจังหวัดพิษณุโลกครับผมมีโอกาสเดินทางไปที่จังหวัดพิษณุโลกอีกครั้งหนึ่งนะครับไปตามกันดูคล้ายๆกับเคสคุณลุงทองมานะครับว่า พลัดร้อยนะครับคุณมนตรียังจะใช้อยู่หรือไม่ปรากฏว่าครับใช้คุณผู้ชมกับคะน้าคะน้าเนี่ยได้ผลมากมายเลยทีเดียวครับนะครับผลเนี่ยเกินคาดเลยนะครับเพียงแค่นะครับไม่กี่ไร่เองนะฮะได้เงินไปกว่าเกือบ สี่แสน บาทเลยทีเดียวนะนี่คือผลพวงจากการใช้พัดร้อยแล้วคะน้าเนี่ยจะได้ผลขนาดไหน ผมให้วิทยากรพิเศษรับเชิญนะคนที่ใช้พัดร้อยเองโดยตรงเนี่ยเล่าให้ฟังเองดีกว่าว่าใช้พัดร้อยกับคะน้าแล้วเป็นอย่างไรบ้างแล้วที่สำคัญที่สุดยังไม่เฉพาะแค่คะน้านะครับคุณผู้ชมไปใช้กับมะระด้วยนะครับมะระเนี่ยงามมากไม่มีการห่อครับฉีดพัดร้อยไปแล้วเนี่ยเนื้อดีเขียวสะอาดสมบูรณ์มากเลยเก็บมาแล้วนะครับเอาภาพมาฝากคุณผู้ชมด้วยสังเกตได้จาก Facebook นะฮะแฟนของคุณมนตรีเนี่ยนะได้แชร์ใน Facebook เนี่ยนะครับคนไปกดไลค์อย่างมากมายเลยทีเดียวนะสำหรับนะครับมะระนะครับก็ต้องขอบพระคุณนะครับสำหรับแฟนคุณมนตรีด้วยนะครับที่ได้แชร์ประสบการณ์ทาง Facebook Social Network กันด้วยนะครับแล้วก็พี่น้องเกษตรกรท่านไหนที่ปลูกมะระอยู่หรือปลูกคะน้าอย่าลืมกันละกันสำหรับเคสนี้ไม่ต้องเปลี่ยนช่องไปที่ไหนครับดูรายการเกษตรติดจอของเราอย่างต่อเนื่องแล้วท่านจะมีความรู้มากขึ้นแล้วก็เด็กๆก็จะได้มีความรู้ในเรื่องของการทำการเกษตรแบบอินทรีย์กันมากยิ่งขึ้นด้วยครับตามผมไปที่อำเภอเมืองตำบลบึงพระจังหวัดพิษณุโลกครับ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมเดินทางมาถึงแปลงเกษตรของคุณมนตรีนะฮะเนื่องจากว่าวันนี้เนี่ยเป็นเทปสองนะฮะที่ผมจะพาคุณผู้ชมนะฮะเดินทางมาที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับเพราะว่าคุณผู้ชมก็คงจะจำกันได้นะฮะอย่างที่ผมเรียนคุณผู้ชมในสตูไว้นะฮะว่า ผมจะพาคุณผู้ชมเดินทางมาดูว่าแปลงต่อแปลงหรือแปลงไหนก็แล้วแต่ที่เคยใช้พัดร้อยแล้วเนี่ยฮะยังจะใช้อยู่หรือไม่นะฮะเขาเรียกว่าบทพิสูจน์กันให้เห็นได้ชัดเลยว่าคุณผู้ชมฮะว่าใช้ไปแล้วเนี่ยจะเปลี่ยนใจไหมหรือบางทีเนี่ยส่วนมากเกษตรกรโดยส่วนมากนะฮะท่านผู้ชมครับก็คือว่า จะเปลี่ยนยี่ห้อไปเรื่อยๆใช่ไหมฮะท่านผู้ชมทีนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอย่างที่บอกว่าเมื่อเจอของดีแล้วเนี่ยเราจะเปลี่ยนไปอีกหรือเปล่าวันนี้เช่นเดียวกันฮะผมพาคุณผู้ชมนะเดินทางมาที่พิษณุโลกนะครับอยู่ที่ตำบลบึงพระนะฮะมาหาคุณมนตรีคุณมนตรีเนี่ยนะฮะเคยออกรายการกับเราไปคุณผู้ชมฮะก็คือเคสของมะเขือซึ่งเป็นมะเขือยาวนะฮะที่เราได้เห็นกันตั้งแต่แรกๆแล้วนะฮะที่ในสตูแต่วันนี้เนี่ยมาเจอกันกันแล้วกันนะฮะมาทำความรู้จักคุณมนตรีอีกรอบหนึ่งนะฮะว่าพัดร้อยนะฮะมาอยู่ที่นี่เหมือนเดิมหรือเปล่านะฮะและเอามาใช้กับอะไรบ้างคงจะเห็นภาพได้ชัดเลยแหละคุณผู้ชมอยู่อยู่บนหัวผมนี่คือมะระเลยนะฮะคุณมนตรีอยู่ข้างๆแล้วไปหวัดดีคุณมนตรีกันก่อนกันแล้วกันนะฮะสวัสดีครับท่านครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับนะฮะ
สวัสดีครับ
นั่นแหละนะฮะนี่คือคุณมนตรีนะถ้าชื่อเต็มๆอีกทีนึงครับท่านครับมนตรี
มนตรีบุญแท้ครับ
บุญแท้นะไม่ใช่บุญปลอมนะท่านนะ
ครับ ครับ
คุณมนตรีนะฮะมนตรีบุญแท้
ครับ
ที่เรายืนกันอยู่ตรงนี้ก็คือตำบลบึงพระเนาะ
ครับ
นะฮะก็อำเภอเมือง
จังหวัดพิษณุโลก
พิษณุโลกนะครับก็เรียกว่าถ้าถ้าถ้าเอ่ยถึงตำบลบึงพระก็ถือว่าในเรื่องของการเกษตรกันเนี่ยก็เยอะเนาะ
ครับ
นะฮะการเกษตรกันก็เยอะเพราะนั้นเองเนี่ยก็ คุณมนตรีเองเนี่ยก็ถือว่าเป็นคนหนึ่งที่เกษตรกรรุ่นใหม่ เนาะ
ครับ
แต่สังเกตดูง่ายๆคุณผู้ชมฮะเนี่ยรุ่นใหม่ไม่รุ่นใหม่ก็มีแท็บเล็ตแล้วล่ะนะฮะในเรื่องของการทำการเกษตรนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยคุณมนตรีเองเนี่ยก็ถือว่ารุ่นราวคราวเดียวใกล้ๆกับผมอาจจะอ่อนกว่าผมนิดนึงนะฮะแต่ว่า เพียงแค่ไม่กี่ปีคุณผู้ชมฮะสามารถหยิบยื่นเงินแสนได้เลยผมว่าไม่ไม่อยู่แล้วล่ะเงินแสนเป็นเงินล้านแล้วนะท่านมนตรีนะ
ยังครับยังไม่ถึงใกล้เคียงใกล้เคียง
ใกล้ถึงนะใกล้เคียงนะฮะคุณมนตรีนะฮะ ถามท่านนิดนึงว่าทุกวันนี้ยังใช้พัดร้อยเราอยู่
ใช้อยู่ครับ
ใช้อยู่ใช่ไหม
ครับ
ตั้งแต่เริ่มแรกที่เรามาก็คือมะเขือเนาะ
มะเขือยาว
อืมตอนนั้น
ครับ
แล้วตอนนี้เห็นบอกว่ามาใช้กับ
มะระ
มะระ
แล้วก็
นะฮะ
ผักคะน้า
คะน้าเออเนี่ยคุณผู้ชมฮะที่ที่ผมถือแท็บเล็ตอยู่ตรงนี้เนี่ยนะฮะก็ต้องเรียนตรงๆว่าอ่าผมและทีมงานเกษตรติดจอเราเนี่ยมาไม่ทันเนื่องจากว่าผมติดภารกิจอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะฮะก็คุณมนตรีบอกว่ารอไม่ได้ใช่ไหมฮะท่านฮะ
ครับ
รอไม่ได้เนื่องจากว่าเป็นไงฮะมัน
ได้กำหนดตัดพอดี
มันได้กำหนดตัดแล้วนะฮะเพราะว่าเออเผอิญทีมทีมงานเราเนี่ยมีทีมเดียวนะฮะเราก็เลยตัดสินใจว่าให้ท่านมนตรีเนี่ยช่วยถ่ายภาพว่าให้คุณผู้ชมดูหน่อยนะฮะว่าอ่ะเป็นยังไงบ้างที่แปลงคะน้าแล้วก็เก็บภาพไว้ให้คุณผู้ชมดูหน่อยนะจากที่เห็นภาพกันมาเนี่ยเป็นไงบ้างฮะท่านมนตรีครับที่ที่แปลงคะน้าที่เห็นอยู่
ครับได้กำหนดตัด
ผลตอบรับเป็นไงบ้างตอนนั้น
ก็ดีครับ
อือฮึ คะน้าเนี่ยทั้งหมดกี่ไร่ฮะที่ทำอยู่ตอนนั้นนะฮะ
สี่ไร่ครับ
เนี่ยเขาเปิดกันตรงไหนฮะเนี่ยตรงนี้เลยเนาะนะฮะที่เห็นในภาพคุณผู้ชมมาผมจะ
ครับ
ดูภาพไปเรื่อยๆนะคุณผู้ชมอาจจะเห็นภาพอินเสิร์ตตามไปเรื่อยๆนะฮะที่เห็นภาพผมอยู่ในต้นต้นไหนมาท่านท่านลองเล่าลองฟังนี่นี่คือเริ่มแรกเลยปะ ที่ตัดกันเลยวันวันที่ตัดใช่ไหมเนี่ย
ครับนี่วันที่ตัด
อือฮึ อืมนี่วันที่ตัดเลยใช่ไหมตัดตัดตัดแล้วเอามากองกองเลยใช่ไหมท่าน
ครับ
คือใช้คนงานตัดประมาณกี่คนฮะเนี่ยทั้งหมด
สามสิบคนครับ
สามสิบคนเลยเหรอ
ครับ
กี่ไร่ฮะทั้งหมดเนี่ย
ตรงนี้พื้นที่แค่ไร่เดียวครับ
อ๋อไร่เดียวแต่ใช้คนตัดถึงสามสิบคนเลย
ครับ ครับ
คะน้าที่เห็นกันอยู่ตรงนี้เนี่ยคะน้าประมาณกี่วันกี่เดือนฮะเนี่ย
ห้าสิบวันพอดีครับตรงเนี้ยครับ
ห้าสิบวันพอดีใช่ไหม
ครับ
นะฮะก็เห็นบอกว่าฝนลงหนักเลยด้วย
ใช่
ใช่ไหม
ครับเจอฝนหนักมากเลย
นะฮะ อืมเห็นบอกเจอฝนหนักนี่นี่ตัดมากองกองอย่างนี้เลย
ครับ
นะฮะผลผลมันออกมาเป็นยังไงบ้างการการตัดคะน้าในในแปลงไร่เดียวเนี่ยตรงนี้นะฮะท่านผลตอบรับดีไหม
ก็สำหรับหน้าฝนนี้ก็ถือว่าได้ไร่ละแปดร้อยแปดร้อยก็ถือว่าใช้ได้
อือฮึ ไร่ละแปดร้อยกิโล
ไม่ใช่ครับแปดร้อยแปดร้อยถุงถุงละห้ากิโลครับ
ฮะ แปดร้อยถุง ถุงละห้ากิโลแปดร้อยถุง
ครับ แปดห้าสี่สิบก็ประมาณสี่ตัน
สี่ตันกว่า
ครับ
โอ้โหเห็นบอกแปลงเนี้ยไร่เดียวเนี่ย คว้าเงินไปเท่าไหร่ฮะเนี่ย สามแสน
ก็แปดแปดร้อยคูณ ราคาร้อยแปดสิบ
ราคาร้อยแปดสิบใช่ไหมราคาร้อยแปดสิบ
ครับพี่ก็ลองคูณไปดิ
โอ้โหคุณผู้ชมฮะ สามแสนกว่าบาทนะฮะเดี๋ยวเอาอย่างนี้แล้วกันผมจะอ่าเดี๋ยวผมจะลองคูณให้ดูแต่ว่าที่ที่เห็นภาพอยู่ตรงนี้ผมว่าชัดมากเลยนะที่เห็นจากอ่าภาพที่เห็นอยู่โอ้นี่มีมีป้ายพัดร้อยด้วยนะอยู่ด้านหน้าเลยใช่ไหม
ครับ
ให้รู้ไปเลยว่าแปลงนี้ใช้พัดร้อยของเรานะ
ใช่ ใช่ครับ
ทำไมท่านมนตรีถึงไม่เปลี่ยนใจอะครับท่าน
ก็ลองใช้มาหลายอย่างแล้วครับครับ
ถึงที่สุดแล้วใช่ไหม มันถึงที่สุดแล้วที่ว่าเราน่าจะเจอสิ่งที่ดีแล้ว
ใช่
ใช่ไหมลองผิดลองถูกมาก็เยอะ
โอ้โหเยอะ <laughs> เยอะมาก
<laughs> ที่เห็นกันอยู่ตอนไอ้ที่เทปตั้งแต่แรกๆเลยอยู่ตรงบ้านตรงเนี้ย
ครับ
นะฮะกองบลึนทึนทึกเลย
ครับ
บางทียายี่ห้อแพงๆอ่ะซื้อมาเนี่ยยังไม่ได้แกะเลยก็มี
ใช่
เพราะเราเคยใช้มาแล้วอ่ะใช่ไหมมันไม่ได้ผลเหมือนพัดร้อยของเราตรงนี้
ใช่ ใช่ครับ
เนี่ยอย่างดูคะน้าเนี่ยโอ้โหสวยงามมากเลยเนี่ยนะฮะ สี่ห้าสิบวันใช่ไหมท่านได้ตัดแล้ว
ห้าสิบวันครับ แต่รุ่นที่แล้วตัดไปตรงนี้สี่สิบแปดวัน
อืม ไอ้แปลงข้างๆเนี่ยนะ
ครับ
สี่สิบแปดวันเหรอฮะ
สี่สิบแปด
อืมนะฮะแล้วอย่างนี้ท่านจะลงอีกเมื่อไหร่ฮะเนี่ย
ก็ประมาณปลายฝนเนี่ยครับ
ปลายฝนนี้ใช่ไหม
ต้นหนาวปลายฝนต้นหนาว
ถ้าพูดถึงคะน้าอย่างเงี้ยฮะท่านมนตรีครับเนี่ยโอ้โหเป็นถุงๆออกมาเลยนะเรียงเป็นถุงมาเลยนะคือถ้าพูดถึงในเรื่องของการการทำเนี่ยยากไหมคะน้า
ก็ถือว่ายากเหมือนกันนะ
มันต้องดูแลอะไรบ้างนะครับท่านดูแลส่วนหนึ่ง
ใช่ครับ ตอนตอนต้นมือก็
อืม
เจอแล้งสุดๆเลย
บางทีก็เจอแล้ง
ครับ
บางทีไอ้เจอฝนก็ฝนหนักเลย
พอตอน ใกล้จะใกล้จะเก็บผลผลิตฝนก็มาตก
เออ โอ้โหเหมือนมันไม่ balance กันเลยนะ
ใช่ครับ
คือแทนที่ไอตอนปลูกนะแทนที่จะต้องการน้ำกับน้ำไม่มีใช่ไหมไอตอนที่ตัดกับไม่ต้องการน้ำกับน้ำมา
ใช่ ใช่
อย่างเงี้ยซึ่งซึ่ง
ใช่ครับ
เสี่ยงสูงมากเลยนะแต่พัดร้อยไปช่วยอะไรได้เยอะไหมในส่วนของคะน้าเองนะครับท่านครับ
ก็
อือฮึ
เหมือนเขาทำให้ปรับสภาพกับดินฟ้าอากาศได้
อือฮึ อ๋อหมายถึงว่าสู้กับฟ้าอากาศได้ไม่ว่าจะเป็นฝนหนักไม่ว่าจะเป็นฝนเบานะฮะก็สามารถช่วยได้ใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ แรงแรงก็สู้
แล้งก็สู้ได้
สู้แรง แรงสู้แรงได้ครับ
อืม อืมนะฮะทั้งหมดทั้งมวลหนึ่งไร่เนี่ยได้ไปกี่รถฮะ ทั้งหมดที่ตัดไปอะรถปิกอัพเลยนะที่เห็นกันอยู่ตรงนี้เลยนะปิกอัพนี้เลยเนาะ
ครับ
นะเต็มรถเลยนะ
เต็มรถเลย
เต็มรถเลย อือหือนะฮะก็หลายรถนะสามรถสี่รถได้ไหม
ทยอยตัดนะครับ
อยู่ ทยอยใช่ไหมอ๋อทยอยตัด
ครับ ทยอยตัด
เห็นบอกว่าไม่ได้ตัดวันต่อวันด้วยก็คือวันนี้ตัดปุ๊บเว้นวัน
ตัด ใช่ครับ
อ๋อเป็นเพราะอะไรอะท่าน
มันบางบางช่วงก็เหมือนรอรอราคาอย่างเงี้ย
มัน บางช่วง อ๋อรอราคาด้วยนั่นนะฮะคือการเก็งราคาด้วยนะท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นบางทีเราทำไปตัดตัดตัดอย่างเดียวเราไม่ดูราคาเราก็
ครับ ใช่
เราก็แย่เหมือนกันนะ
ใช่
เหมือนก็ผมว่าทำเกษตรเหมือนเล่นหุ้นน่ะท่านมนตรี
<laughs> ใช่ครับ
ถูกไหมเหมือน
ขึ้นลง
ขึ้นลงราคาวันต่อวัน
ใช่
บางทีเนี่ยเราคาดการณ์ได้ยังไงไอ้ราคาขึ้นราคาลงเนี่ย ทางตลาดเขาแจ้งมาหรือยังไง
ก็บางทีเนี่ยอย่างพ่อค้าที่เขาเอารถมาเนี่ยครับเขาก็จะโทรไปเช็ค
อ๋อฮะ
เช็คที่ตลาดสี่มุมเมืองว่าวันนี้ผักเข้าเยอะหรือไม่เยอะ
อืม วัน อ๋อถ้าผักเข้าเยอะก็คืออย่าเพิ่งตัดเลย
คือ เราก็จะหยุดตัด
เบรกไว้ก่อน
ใช่
อ่าถ้าตัดเข้าน้อยรีบเลย
ครับ
ทันทีอ๋อนี่คือที่มาที่ไปท่านผู้ชมนะที่ที่ที่บอกว่ารอเวลาไม่ได้ละแสดงว่าช่วงเวลานั้นคือ พีคสุดละ
ครับ
ราคาตัดสินใจตัดเลยนะคุณผู้ชมไร่เดียวเนี่ย
ก็เนี่ยพอหลังจากผมตัดหมดได้สองวันราคาก็
อือฮึ อืม ร่วงเลย
ลงลงมาเหลือแล้ว จากผมตัดอยู่ราคา
ร้อยแปดสิบใช่ไหม
ร้อยแปดสิบ
อ่าตอนนี้เหลือเท่าไหร่
อีกสองวันมาเหลือเก้าสิบบาท
โอ้โหเป็นเท่าตัวเลยนะ
ลงมาเลยครึ่งอะครับ
ครึ่งหนึ่งเลยนะ
ครับ
โอ้เก้าสองสิบแปดคุณผู้ชมนะฮะลงมาเท่าตัวนึงเลยแต่โชคดีแล้วที่ตัดไป
ครับ
แสดงว่าถ้าผมบอกว่าเมื่อกี้เนี่ยได้เงินไปสามแสนกว่าสามแสนเจ็ดสามแสนแปดถ้าแสดงว่าตัดในช่วงหลังจากวันนั้นมาก็แสดงว่าเหลืออยู่เพียงแค่แสนห้า
ใช่ แสนกว่าบาท
โอ้ คุณผู้ชมนะฮะเพราะนั้นเองเนี่ยทำทำก็ยากอยู่แล้วนะฮะยังต้องมาดูราคาทำท้องตลาดอีกด้วย
ใช่
นะฮะผักคุณมนตรีตอนนี้ผมเชื่อนะฮะที่ผมมาถ่ายทำตรงนี้เนี่ยลงไปถึงตลาดไทยเรียบร้อยแล้วนะฮะผมว่าตลาดสี่มุมเมืองตลาดสี่มุมเมืองเรียบร้อยแล้วแต่ไม่รู้ว่าใครบริโภคไปแล้วบ้างครับคนที่บริโภคก็ถือว่าโชคดีไปเพราะใช้พัดร้อยนะฮะ
ตลาดสี่มุมเมือง
คนโปรดฟังทางนี้พวกเรามีของดีมานำเสนอ สารสกัดธรรมชาติค้นเจอไม่ต้องรอเกอรีบตัดสินใจ พลัดร้อยคือชื่อในฝัน
เฮียครับพันร้อยขวดหนึ่งครับ
ตัดสินใจถูกต้องแล้วครับ เพราะพัดร้อยขวดเดียวใช้ได้ตั้งแต่แช่เมล็ดพันธุ์จนถึงการเก็บเกี่ยว ที่สำคัญพัดร้อยเนี่ยใช้ได้กับพืชทุกชนิด เช่น ข้าว อ้อย ยางพารา ผักและอื่นๆอีกมากมาย รับรองใช้แล้วปลดหนี้ได้จริงๆ
เกษตรกรถูกใจเมื่อใช้ พลัส ร้อย
ผมใส่พันร้อยกับข้าวโพดครับ
ใช้พัดร้อยกับบวบครับ
ผมใส่พัดร้อยกับถั่วงามไหมครับ สวยไหมครับ ยาวไหมครับ
ผมใส่พัดร้อยครับเห็ดออกดอกดีจริงๆครับ
ใส่พัดร้อยกับมัน
ใช้พัดร้อยกับต้นหอมจีน
ผมเอาพัดร้อยมาฉีดกับแก้วมังกร
ผมใช้พัดร้อยกับอ้อย
ผมใช้พัดร้อยกับมะระครับ
ทนโปรดฟังทางนี้พวกเรามีของดีมานำเสนอ สารสกัดธรรมชาติค้นเจอไม่ต้องรอเกอรีบตัดสินใจ พลัดร้อยคือชื่อในฝัน
เอาละทีนี้นอกจากที่ นอกจากใช้กับคะน้าที่เราเห็นกันอยู่ตรงนี้เนี่ยรถขนส่งออกไปเรื่อยๆเลยตอนนี้เนี่ยก็คือว่าจบสิ้นไปละในเรื่องของคะน้าทีนี้มาดูมะระเนาะนะฮะมะระตรงนี้เนี่ยเป็นพันธุ์อะไรครับท่านฮะ
สอนแดงพัน
สอนแดงเหรอฮะ
สิบหก
ไม่
แดงสิบหกครับ
ไม่มีการเตรียมเลยนะคุณผู้ชมมาดูนะสังเกตดูนะไม่มีการเตรียมนะแต่พัดร้อยวางดูเต็มๆเลยนะนะผมเองนะเป็นคนวางเพราะว่าอย่างนี้คือที่ผมบอกตรงว่าที่วางให้เห็นก็ว่าแปลงนี้ของเราคือพัดร้อยล้วนๆพัดร้อยจริงๆที่ใช้นะฮะเนี่ยฮะคุณมนตรีของเราเนี่ยฮะไปซื้อมาโดยตลอดเลยถ้านับถึงพัดร้อยจริงๆท่านมนตรีใช้มากี่ปีแล้ว โดยส่วนตัวจริง
ๆไม่ต่ำสามปีแล้วครับ
ไม่ต่ำสามปีนะฮะคุณผู้ชมฮะที่ให้เห็นตรงนี้เพราะว่าอย่างน้อยคือผมเนี่ยคนหนึ่งแล้วก็ทีมงานบอกเลยว่าวันนี้เราจะมาพิสูจน์กันว่าพัดร้อยเนี่ยนะฮะหลายต่อหลายท่านที่ยังไม่กล้าตัดสินใจใช้แล้วก็ใช้แล้วเนี่ยนะฮะดีหรือไม่ดีอาจจะเปลี่ยนเป็นยี่ห้อไปอื่นแต่ทีนี้ท่านมนตรีเองเนี่ยใช้สามปีต่อเนื่องมาโดยตลอดและจะใช้อยู่อย่างนี้ตลอดไปถูกไหมท่าน
ครับ
เนาะมะระเนี่ยเป็นยังไงมันเกิดอะไรขึ้นบ้างครับเนี่ยโอ้โห สวยงามมากเลยนะ
ครับ
นะฮะพันเป็นพันสอนแดงใช่ไหมท่านฮะ
สอนแดง
เอาละขออนุญาตวางวางเลยแล้วกันเนาะนะฮะ เอาวางตรงนี้เลยนะคุณผู้ชมนะฮะคือพันสอนแดงเหรอฮะท่านครับ
ครับสอนแดง
อืมนี่กี่วันเก็บฮะเนี่ย
เว้นวันครับ
อันนี้ถ้านับระยะจริงๆแล้วกี่วันแล้วฮะเนี่ยมะระเนี่ย
สี่สิบวันครับที่
ได้สี่สิบวันแล้ว
สี่สิบวันได้ตัดลูกเลยครับ
สี่สิบวันได้ตัดลูกแล้ว
ครับ
ตอนนี้ที่เห็นกันอยู่เนี่ย
นี่ตัดมาแล้วห้ามีดครับ
ตัดมาแล้วห้ามีดเหรอ
ครับตัดมาห้ามีดแล้วครับ
โอ้โห คุณผู้ชมนะฮะโตไวมากนะสี่สิบห้าวันนี้พลึบเลยนะ สี่สิบห้าวันนี้ตัดไปแล้วห้ามีด
ครับ
มีดละกี่กิโลฮะที่ตัดไปแล้วอะ จำได้ไหมแต่ละรอบแต่ละรอบ
ก็ มีครั้งแรกได้ยี่สิบถุง
ยี่สิบถุงถุงละถุงละห้าโลป่ะ
ถุงละห้าโลครับ
ถุงละห้าโล
ครับถุงละห้าโล
อ๋อนะครับโอ้โห นี่ถือว่าถือว่าได้ตัดเร็วไหมถ้าพูดถึงในเรื่องของการตัดเนี่ยถือว่า
ก็ถือว่าเร็วนะ
ถือว่าเร็วใช่ไหม
ครับเพราะว่าตอนปลูกทีแรกเจอแล้ง
อืม ฮะ เอาเจอแรงด้วย
ครับเจอแล้ง
นะฮะฝนยังไม่ลงด้วยนะ
ยังครับตอนนั้นยังไม่ลง
อ่าฮะ อืมนะฮะพอผมอยากถามนิดนึงว่าคนที่พี่น้องเกษตรกรที่อยู่ราชบุรีนะฮะแล้วก็ที่อยู่หลายจังหวัดที่ปลูกมะระด้วยเช่นเดียวกันเนี่ยนะฮะท่านปลูกเนี่ยนะฮะวิธีการใช้พัดร้อยเนี่ยอยากจะแนะนำคุณผู้ชมนิดนึงว่าจะให้ได้ดีเหมือนท่านอย่างเงี้ยผมบอกว่าได้ดีเลยนะถ้าถามความรู้สึกคุณมนตรีว่าได้ดีไหมแปลงตัวเอง
ก็ดีครับ
อยู่ในเกณฑ์ดี
ครับ
อยู่ในเกณฑ์ดีที่มันไม่เกณฑ์ดีเพราะอืม
เพราะ มะระที่ที่ผมเก็บไปขายนี่
อืม
ส่วนมากไซส์ไซส์ก็จะอยู่ประมาณ
อือฮึ
เจ็ดลูกแปดลูก
ห้าโล
ห้าโลครับ
อ๋อเจ็ดถึงแปดลูกห้าโลถ้าใหญ่กว่านั้นมันดีไหมมันก็ไม่ดีอีกเหมือนกันใช่ไหมหรือไง
ครับ คือใหญ่กว่านั้นมันก็ดีเราแต่คือว่าแม่ค้าเขา
แม่ค้าเขายังไงอะ
เหมือนมันใหญ่เกิน
จะตำหนินี่มันใหญ่เกิน
ครับ
นะฮะ
มันใหญ่เกิน
ใหญ่เกินนี่คือลักษณะยังไงมันมันถ้าใหญ่แบบลักษณะใหญ่ขนาดนี้นี่คือแม่ค้าตำหนิละ
ครับ
อ๋ออันนี้
เหมือนแบบที่เขาเอาไป
อือฮึ เอาไปแกงเอาไปหั่นอ๋อฮะ
หั่นมะระยัดไส้มะระยัดไส้ครับลูกมันใหญ่เกินมันก็เปลืองหมู
มัน มันใหญ่เกิน มันเปลือง มันเปลืองหมูคุณผู้ชมนะฮะถ้าอย่างนี้นี่กี่วันเก็บนะท่านมนตรีอย่างนี้กี่กี่วัน
ครับ อย่างนี้ก็อีกสองวันก็ได้เก็บแล้วครับ
อีกสองวันก็ได้เก็บแล้วนะฮะอย่างนี้เลยเนี่ยนะ
ครับ
สังเกตดูอย่างหนึ่งนะฮะท่านผู้ชมครับสังเกตดูของคุณมนตรีนะฮะในแปลงมะระแปลงนี้เนี่ยนะครับไม่มีการห่อ นะฮะจะส่วนมากแล้วจะห่อกันเยอะแล้วทำไมท่านมนตรีถึงไม่ห่อครับท่านครับ เป็นเพราะอะไรหรือว่า
ผมก็ว่าน่าจะเป็นเพราะฮอร์โมนตัวเนี้ยแหละครับ
อือฮะ
ผิวมันจะเนียน
ตัวพัดร้อยของเราเนี่ยนะ
ครับผิวมันเนียนแล้ว
นะฮะ ฮะ
มันเหมือนมันจะเคลือบ
ครับ
ผิวมันจะไม่ด้าน
ผิวมันจะไม่ด้านนะผมดูแล้วผิวนวลมากเลยคุณผู้ชมฮะสังเกตดูนะฮะ
ใช่ครับ ปกติถ้าถ้าไม่ห่ออย่างนี้ถ้าไม่ได้ใช้พัดร้อยอะ
อืม แมลงอะไรอะไรต่างๆมา
ผิวมันผิวมันจะสากมันจะก้านเจอมันสู้แดดไม่ไหวอะครับ
ครับ อืม ครับผมเนี่ยดูจากตรงนี้ก็แล้วกันนะฮะท่านผู้ชมครับเนี่ยฮะโอ้โหเนี่ยฮะเนียนสวยมากเลยแล้วก็แมลงวันแมลงเวนอะไรก็ไม่ค่อยมารบกวนเลยนะครับน้อยมากแต่จะมีต่อยบ้างนะเมื่อกี้ที่เห็นกันอยู่นะแมลงเขาเรียกว่าแมลงวันอะไรนะฮะท่าน
ครับ แมลงวันทองครับ
แมลงวันทองมันต่อยเลยเหรอฮะ
ครับมันต่อยแล้วมันจะมันจะ
มันต่อยปุ๊บ มันเป็นไงฮะมันต่อยไปปุ๊บนี่ช้ำเลย
ไข่ไข่หนอนไว้ในในลูกเลย
ฝังเลย
ครับ
เน่าเลยทีนี้
ครับ
เน่าเลยนะฮะ
มันก็จะเป็นตัวหนอน
ครับอย่างนี้นี่ได้หมดไหมเนี่ยท่านมนตรี
ได้หมดครับ
ได้หมดเลยเนาะนะฮะเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างนี้นะฮะ ถือว่าเก็บไปแล้วห้ามีด
ครับ
นะฮะได้เงินได้ทุนคืนไปยังถ้าพูดถึงในแปลงนี้หรือยัง
มะระนี่ ถ้าราคาอย่างเงี้ยครับ
ลุง อ่ะฮะ
ผมเก็บสองมีดมันก็ได้ทุนคืนหมดละ
เอาเลย
ครับ
ที่เหลือคือเหมือนดอกเบี้ยเลยนะกำไรล้วนๆเลยนะนะฮะนี่ฮะคุณผู้ชมฮะไม่ใช่ว่าจะได้กันแบบง่ายๆคุณผู้ชมนะฮะเพราะนั้นเองเนี่ยเราต้องสู้แบบสุดๆนะท่านมนตรีนะ
กำไร ใช่ ครับ
นะฮะอย่างทุนมนตรีเองเนี่ยบางทีตื่นมาเนี่ยกี่โมงฮะตัดเนี่ย บางทีเนี่ยเช้ามืดเลยนะเพราะ
ตีสี่ครับ
ตีสี่
ครับ
ตีสี่เนี่ยตัดเพื่อจะไปทันตลาดนะคุณผู้ชมนะฮะเพราะนั้นเองเนี่ยผมบอกเลยว่าอ่าไม่ได้มาแบบง่ายๆไม่ได้โชคช่วยต้องออกกำลังช่วยจริงๆเนาะแล้วความตั้งใจของคุณมนตรีด้วยเนี่ยเราดีใจมากเลยคุณผู้ชมถ้าเกิดว่ามีพี่น้องเกษตรกรที่ยังคงใช้พัดร้อยแบบนี้อยู่เนี่ยเราดีใจนะฮะและผมทีมงานก็ดีใจมากๆท่านมนตรีก็คนคนหนึ่งนะฮะที่ได้ใช้พัดร้อยของเราอย่างต่อเนื่องเนาะเดี๋ยวจะลงคณะอีกด้วย
ครับ ครับ
เนาะนะฮะทั้งหมดทั้งมวลมาระนี่กี่ไร่
สองไร่พอดีเลยครับ
สองไร่โอ้ท่านก็มีไร่ไม่เยอะนี่เนาะ
ครับ
ก็มีคะน้าเมื่อกี้นี่
มีคะน้า
หนึ่งไร่ใช่ไหม
คะน้าสี่ไร่
เอาสี่ไร่ใช่ไหมแต่ที่ปลูกตอนที่ตัดไปนั่นคือหนึ่งไร่
ครับ หนึ่งไร่
สี่ไร่ตรงนี้สองไร่ก็มีไม่ถึงสิบไร่นะ
ไม่ถึงครับ
ไม่ถึงสิบไร่เราก็สามารถทำธุรกิจได้แล้วนะ
ไม่ถึง ใช่ครับ
อืมนี่ฮะคุณผู้ชมฮะอย่างที่ผมผมคุยในรายการทั้งวิทยุแล้วก็ทางทีวีนี้ด้วยเนาะท่านมนตรีเนาะผมเองคุณมนตรีเนี่ยนะฮะก็ถือว่าเป็นคนรุ่นใหม่ที่อยากจะบอกคุณผู้ชมว่าถ้าหากคนไหนที่อยู่กรุงเทพเนาะมีลูกหลานที่อยู่กรุงเทพนะท่านมนตรีเนาะ
ครับ
นะฮะบางทีเนี่ยเงินเดือนละหมื่นกว่าบาทหมื่นห้าไม่พอกินนะ
ใช่
หมื่นห้าทุกวันไม่พอกินไหนจะค่ารถ ถ้าคนมีโอ้ตอนนี้เนี่ยกำลังเห่อด้วยนะรถยนต์ป้ายแดงใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ
นะฮะปลอดดอกอะไรนะเขาเรียกว่าอ่าฟรีอะไรนะที่ได้แสนหนึ่งนะ
ครับรถคันแรก
นะฮะซื้อกันเออรถรถคันแรกอะไรเงี้ยถ้าได้เยอะๆแล้วเพอเผอหมื่นห้าเนี่ยท่านผ่อนรถไปเท่าไหร่แล้วล่ะใช่ไหมกินอยู่อีกนะฮะแต่ถ้าท่านลองมองดูดีๆนะผมบอกตรงเลยว่าพี่น้องเกษตรกรทุกท่านที่ดูเราอยู่นะตอนนี้นะฮะถ้าหากมีลูกมีหลานอยู่กรุงเทพอันนี้เราไม่ได้เชิญชวนเราไม่ได้ยุอะไรนะฮะถ้าหากว่าท่านเองมีลูกหลานอยู่ที่กรุงเทพถ้าหากเงินเดือนประมาณนี้แล้วถามดูว่าเขามีเงินเก็บมากน้อยขนาดไหนแต่พี่น้องเกษตรกรโดยส่วนมากนะเขาบอกว่ากลัวลูกจะลำบาก
ใช่ ใช่
ใช่ไหม
ใช่
นะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะผมว่านะวิธีการทำการเกษตรแบบแนวใหม่ผมว่าไม่ได้ลำบากหรอกครับเพียงแต่ใช้ทฤษฎีภาคปฏิบัติที่มันถูกต้องหน่อยใช่ไหม
ครับ
นะฮะหาเรื่องลดต้นทุนนะฮะการทำอะไรก็แล้วแต่นะคือเราต้องวิเคราะห์ดูการตลาดด้วยดูตรงนั้นตรงนี้ด้วยผมว่าก็ได้เงินแล้ว
ครับ
ท่านมนตรีเองเนี่ยนะฮะทำมาแค่เท่านี้เองได้เงินเกือบล้านแล้วนะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนี้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่างที่บอกว่าจริงๆแล้วโชคก็ไม่ได้ช่วยเสมอไป <laughs> ใช่ไหม
ใช่ครับ
นะฮะบางทีขึ้นอยู่ที่ราคาด้วยแต่ถ้าทำแบบนี้ผมก็ว่าอย่างน้อยก็คือว่าน่านะฮะเป็นโอกาสที่ว่าเราได้เป็นนายตัวเราเอง
ใช่ครับ
ถูกไหมท่านมนตรี
ใช่ครับ
นะครับเพราะนั้นเองเนี่ยแรง
ใครจ้างผมไปทำงานเดือนละสามหมื่นผมยังไม่เอาเลย
ใช่ไหม ใช่ไหมทุกวันนี้ถ้าเกิดใครมาจ้างคุณมนตรีนะฮะเงินเดือนสักสามหมื่นไม่เอา
ใช่ ครับ ผมยังไม่เอาเลย
ใช่ไหมอยู่อย่างนี้เราตื่นตอนไหนก็ได้
ใช่
ใช่ไหมถ้า
สิบสองสามสามสิบหกปีละสามแสนหก
อืม ปีละสามแสนหก
ใช่ผมทำนี้สองเดือนก็ได้แล้ว
ทำสองเดือนได้ละ <laughs> ใช่ไหม
ครับ
เนี่ยสองเดือนเราได้เงินแสนแล้วอ่ะสามแสนกว่าสี่แสนเนี่ยเห็นเห็นได้ชัดเลยแค่แค่ปลูกผักตรงนี้แล้วก็เรื่องลดต้นทุนก็พูดถึงว่าพัดร้อยเนี่ยสุดยอดเดี๋ยวละนะผมแค่ไม่ต้องอธิบายเพิ่มเติมนะว่าพัดร้อยจะดีขนาดไหนคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเองเนี่ยพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกผักอยู่เนาะท่านมนตรีเนาะ
ใช่ครับ ครับ
ผมเองวันนี้เนี่ยผมเองไม่ได้ให้คุณมนตรีมาเป็นแขกรับเชิญนะเป็นเหมือนพิธีกรร่วมเลยนะวันนี้
ครับ
ใช่ไหม คืออย่างน้อยเราเองเนี่ยนะฮะได้ใช้พัดร้อยแล้วตั้งแต่เริ่มแรกเลยผมมาถามแล้วตั้งแต่แรกๆเลยนั่นคือพัดร้อยแต่มาตามดูอีกทีนึงว่าพัดร้อยเนี่ยใช้อยู่จริงหรือเปล่านะฮะก็ใช้จริงๆฮะขวดก็ตั้งอยู่แล้วก็วันนี้เนี่ยเราได้มาเห็นแปลงผักของคุณมนตรีรอยยิ้มอย่างนี้นะฮะแล้วก็มีความสุขแบบนี้เราดีใจนะท่านมนตรีเนาะ
ครับ
มีอะไรอยากจะฝากถึงคุณผู้ชมบ้างไหมท่านมนตรี แฟนๆรายการเราเอาอย่างนี้ดีกว่านะฮะ
ครับ ก็อยากจะให้ผู้ชมทางบ้าน
อืม อืม
ให้ลองเปิดใจ กับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ดูว่ามันดีแค่ไหน
อืม อืม
ครับ
ฮะ
คือไม่ลองไม่รู้อะครับ
ใช่ไหม
ครับ ไม่ลองไม่รู้ ต้องลองด้วยตัวเองครับ
อืมบางทีเราบอกไปสองคนเนี่ยเหมือนกับว่าอืมจะขายของหรือเปล่าใช่ไหมจะขายพัดร้อยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่
นะเพราะนั้นคุณมนตรีเองก็คนหนึ่งที่ใช้อยู่แล้วผมเองในฐานะนะฮะทั้งเป็นวิทยากรด้วยพิธีกรด้วยดีเจด้วยพูดไปก็จะหาว่าบังคับ
ใช่
<laughs> ขายของนะฮะแต่ตอนนี้นั้นท่านมนตรีเองเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ได้ใช้นะผมก็มีความรู้สึกว่า
ใช่
ถ้าพูดได้ตามตามเนื้อผ้าจริงๆนะท่านผู้ชมว่าผมมีความสุขนะถ้าเป็นแบบนี้แล้วก็เรายินดีที่จะแชร์ประสบการณ์ตรงนี้ในฐานะมาระเองเนี่ยนะฮะพี่น้องเกษตรกรก็ปลูกกันเยอะเนาะท่านมนตรีเนาะนะ
ก็เยอะพอประมาณเหมือนกันครับ
อืม
ที่บึงพระเนี่ยครับ
ที่บึงพระนี่นะ
ครับ
นะฮะท่านมนตรีก็มีป้ายพัดร้อยของเรานะ <laughs> ปักอยู่ด้านหน้าเลยนะฮะแล้วก็เป็นคนหนึ่งที่กล้าพูดได้เต็มอกเลยว่าพัดร้อยของเรานะฮะได้ใช้อย่างเต็มที่กับแปลงมะระแปลงนี้นะฮะ คุณผู้ชมคงจะได้เป็นคำตอบ ได้ได้รับคำตอบเป็นอย่างดีนะกับแปลงมะระแปลงนี้ซึ่งมันเขียวผมแทบจะไม่ต้องวิเคราะห์อะไรมากมายนะท่านมนตรีเนาะ
ครับ
ในแปลงมะระเองอย่างเงี้ย
ครับก็เห็นเห็นกันอยู่เนี่ยครับ
เห็นเห็นกันอยู่อย่างเงี้ยคุณผู้ชมท่านฉีดยังไงนะพัดร้อยของเรา
ครับ ส่วนมากจะฉีดตอนเช้า
ตอนเช้าเนาะ
ครับ เช้าหกโมงเช้า
อืมก่อนทิ้งท้ายท่านจงแชร์ประสบการณ์เรื่องการใช้พัดร้อยให้ผมนิดนึงก่อนทิ้งท้ายกับแฟนรายการของเราในฐานะเอาละเราเป็นเสมือนวิทยากรละตอนนี้อยากจะบอกคุณผู้ชมยังไงบ้างวิธีใช้พัดร้อยกับมะระ
ครับ ผมก็ใช้
อืม
อัตราการใช้นี่ใช้แค่
อืม
สิบ สิบถึงสิบห้าซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรเนี่ยครับ
อืม
แล้วก็ผสมกับพวกเคมีก็ได้
อืม เคมีก็ได้นะพวก
ครับพวกเชื้อราก็
เชื้อราพวกหนอน
ผสมกันได้หมดเลยครับ
ได้หมดเลยเนาะ
ครับ
นะท่านมนตรีท่านก็ต้องใช้อยู่ด้วย
ใช้ครับ
นะฮะเพราะว่าเพื่อป้องกันไม่ให้มันเสียเวลาเนาะท่านเนาะ
ใช่ ใช่ครับ
นะฮะเพราะนั้นเองเนี่ยเราจะบอกตรงว่าการทำการเกษตรตรงนี้เนี่ยท่านมนตรีต้องใช้ด้วยนะฮะเพราะว่าบางทีเนี่ยกังวลใจในเรื่องของมันจะเสียเวลา
ใช่ครับ
แถมยังจะต้องมาเสียในเรื่องของอะไรอีกเพราะว่าเราจะเขาเรียกว่าคาดคะเนสิ่งแวดล้อมไม่ค่อยได้
ใช่
เนาะเราก็ใช้ไปด้วย
ใช้ควบคู่กันไปได้เลยครับ
อ่ะ อ่าแล้วฉีดนี่คือฉีดเช้าเลยใช่ไหม
ฉีดช่วงหก
อือฮึ
เช้าเนี่ยครับ
อือฮึ
หกโมงเช้า ส่วนตอนเย็นก็
ครับ อืม
หลังจากห้าโมงเย็นไปก็ได้ครับ
อืมท่านฉีดช่วงเย็นด้วยใช่ไหม
ครับ สลับกันเช้าเย็น
มัน อ๋อแล้วแล้วท่านท่านท่านฉีดเนี่ยคือเว้นห่างกันกี่วันฉีดอะพัดร้อย
พัดร้อยนี่
อ่าฮะ
อาทิตย์หนึ่งครับ เจ็ดวัน
เจ็ดวันใช่ไหมกับมะระนะ
ครับ ครับมาล้างเจ็ดวันฉีดครั้งหนึ่ง
เจ็ดวันฉีดครั้ง ประหยัดไหมถ้าพูดถึงตามหลักจริงๆพัดร้อยผสมลงไปแล้ว
ก็ถือว่าประหยัด ประหยัด เพราะว่า
อือฮึอือฮึ
ไม่ต้องใส่พวกยาฆ่าแมลงเยอะ
ให้มันหนักๆอืม
ใช่ไม่ต้องใส่หนัก
ครับก็คือเบาลงมา
คือมันเหมือนมันไปเพิ่มประสิทธิภาพยา
อืม
ให้เพิ่มขึ้น
อือฮึครับ ฉีดเช้าแล้วก็ฉีดเย็นนะฮะ
ครับ ฉีดเช้าแล้วก็
ทั้งประมาณสี่สิบวันตอนนี้มะระที่ตัดไปแล้วในห้ามีดด้วยกันเนี่ยท่านฉีดพัดร้อยไปท่านนับดูแล้วเนี่ยท่านฉีดเองใช่ไหม
สลับ ฉีดเองตลอดเลยครับ
อ่าประมาณกี่หนนะท่านนับไปจริงๆแล้วตอนนี้
ตั้งแต่ปลูกเลยครับ
ตั้งแต่ปลูกเลยท่านมนตรี ที่เห็นกันอยู่ตอนนี้นี่คือมะระประมาณสี่สิบห้าวันใช่ไหมตอนนี้นะ
ครับ น่าจะประมาณห้าครั้งครับ
ห้าครั้งนะ
ครับห้าครั้ง
โอ้ห้าครั้งพัดร้อยยังไม่หมดพอขวดเลย
ยังเลยครับ
ใช่ไหม
ครับโอ้โห
<laughs> ยังไม่หมด
มันใช้น้อยครับ
มันใช้น้อยอ่ะ
ครับขวดหนึ่งก็ใช้ได้
อืม ครับ
ใช้ได้เยอะมากเลยครับ
ได้เยอะนะยังเหลือว่าจะใช้อย่างอื่นได้อีกด้วยนะ
ครับ ครับ
นอกจากตรงนี้แล้วคุณผู้ชมนะฮะมันอย่างที่บอกไว้ว่ามันคุ้มอ่ะนะ
คุ้มครับ
พูดถึงพัดร้อย
สองขวดเก้าร้อยนี่ถือว่าคุ้มมากเลยครับ
อืม เนาะเพราะนั้นเองก็ฝากไว้นะฮะท่านผู้ชมครับวันนี้ก็ต้องอ่ามาร่วมรายการกับเราในวันนี้เนี่ยผมต้องบอกตรงเลยว่าไม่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 อยากจะขายของอะไรไม่อยากจะแนะนำอะไรมากมายเพียงแต่ว่ามาติดตามดูว่าท่านมนตรีของเราได้ใช้พัดร้อยอย่างต่อเนื่องมาโดยตลอด สามถึงสี่ ปีแล้ววันนี้ขอบคุณท่านมนตรีมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ เอาละฮะท่านผู้ชมครับคงได้รับคำตอบจากคุณมนตรีนะฮะเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับเคสมะระแล้วก็คะน้านะฮะนี่แหละฮะคุณผู้ชมครับประเภทพืชผักนะฮะก็ใช้พัดร้อยกันเถอะครับคุณผู้ชมเพราะนั้นเองสารสกัดธรรมชาติอินทรีย์พัดร้อยย้ำสม่ำเสมอนะครับว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่มาช่วยพี่น้องเกษตรกรนั้นได้ลดต้นทุนเพราะว่าสารสกัดธรรมชาติอินทรีย์พัดร้อยไม่ต้องไปบวกสองบวกสามบวกสี่บวกห้าบวกหกนะฮะเพราะพัดร้อยขวดเดียวนะฮะผสมน้ำเปล่าฉีดได้เลยแต่ท่านอย่าไปคิดว่าเหมือนน้ำเปล่าๆนะฮะเพราะว่าสารสกัดธรรมชาติอินทรีย์พัดร้อยเป็นหัวเชื้อเป็นนวัตกรรมใหม่นะฮะในการทำการเกษตรเพราะนั้นเองสารสกัดธรรมชาติอินทรีย์พัดร้อยเนี่ยอยากให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ใช้กันอย่างทั่วทั้งประเทศเลยได้ยิ่งดีนะฮะแต่ว่าทั้งนี้และทั้งนั้นนะครับบางท่านบางพื้นที่ผมเองยังไม่ลงพื้นที่เองเพราะว่าผมไม่ให้ใครลงนะฮะนอกจากผมและทีมงานเท่านั้นนะฮะที่จะลงพื้นที่ไปพบกับพี่น้องเกษตรกรเองโดยตรงนะฮะเพราะว่าเจ็ดสิบหกจังหวัดเนี่ยผมเองเดินทางกันเนี่ยเรียกว่าสองปีก็ยังไม่หมดคุณผู้ชมแต่ว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคุณผู้ชมถ้าหากดูรายการของเราแล้วนะฮะถ้าหากว่าอยากจะตัดสินใจใช้ไม่ต้องไปรอร้านค้านะฮะถ้าหากว่ายังไม่มีร้านค้านะครับโทรมาคุยที่ยังรายการของเราได้เลยเดี๋ยวไปรับของที่ไปรษณีย์ได้นะคุณผู้ชมยังไม่ต้องชำระเงินไปชำระที่ไปรษณีย์แล้วก็รับของที่ไปรษณีย์กันได้เลยเดี๋ยวในเรื่องของการค้าการขายเดี๋ยวไปรษณีย์กับบริษัทจะจัดการให้เองนะฮะวันนี้รายการเกษตรจอหมดเวลาแล้วคุณผู้ชมเจอเจอกันใหม่กันแล้วกันในวันพรุ่งนี้แล้วผมก็จะออกเดินทางไปต่างจังหวัดอีกสักหนึ่งครั้งไปพบกับพี่น้องเกษตรกรซึ่งได้เอาสารสกัดธรรมชาติอินทรีย์พัดร้อยไปใช้กับพืชหลายๆชนิดแล้วนำภาพเหล่านั้นมาฝากคุณผู้ชมแบบนี้ทุกๆวันหวังเป็นอย่างยิ่งว่าได้การต้อนรับนะครับกับพี่น้องเกษตรกรทั่วทั้งประเทศเช่นเดิมครับเอาละวันนี้รายการหมดเวลาแล้วจะเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับคุณผู้ชมถ้าหากเป็นเทปรีรันต้องขออภัยด้วยแต่ก็ดูอย่างต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะคุณผู้ชมมันเหนียวแน่นกันอย่างต่อเนื่องเลยวันนี้ผมภัสกรลาไปแล้วสวัสดีครับ